สมบัติข้าวของของคนไม่ดีนั้น ไม่มีใครปรารถนาอยากได้ แต่ถ้าเป็นของคนดีแล้ว แม้แต่อะไรอะไรก็มีคนอยากได้ถึงแย่งกัน ท่านเล่าเรื่องเศรษฐีทำมหาทาน5 วัน กับสองตายายผู้ยากจนนำของมาใส่บาตรพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ฉันของใคร จะคอยอาหารทิพย์ของเทวบุตรเทวดา สมมุติตายายเป็นเทวดาโดยคุณธรรม พระองค์ถือเอาความบริสุทธิ์ของผู้ให้ ไม่ใช่วัตถุข้าวของ
ทรัพย์นั้นอาตมาก็อยากได้เหมือนกัน แต่ต้องเอาอย่างนี้นะ ชี้นิ้วมือพับให้ภูเขาลูกนี้เป็นทองมาทันที นั่นแหละถึงจะเอา ถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วไม่ต้องไปซื้อลอตเตอรี่ ถ้าเชื่อความดีแล้วไม่ต้องกลัวจน เชื่ออาจารย์แล้วก็ทำตามอาจารย์สิ พูดกับคนที่มาขอให้ท่านบอกลอตเตอรี่ให้ ขึ้นชื่อว่าอามิสแล้ว อาตมาระวังที่สุดที่จะไม่ให้มาแตะต้องจิตใจได้เป็นอันขาด
เมื่อตอนสงคราม ผ้าแพง อาตมาไปอยู่ที่เชียงใหม่ มีตายายสองคนมาใส่บาตรทุกวัน แกคงจะยากจนจริงๆ เห็นมีแต่ผ้าเก่าๆ ขาดๆ นุ่งอยู่ผืนเดียวไม่เคยเปลี่ยนสักที ก็เลยให้ผ้าอาบไปสองผืน บอกว่าให้ไปทำเป็นผ้านุ่ง ตายายนั่นไม่กล้าเอาไปนุ่ง เพราะกลัวจะบาป ก็เลยบอกกับแกว่า ไม่ต้องกลัวบาปดอก ฉันสละออกจากตัวแล้ว มันไม่ใช่ของฉันแล้ว เอาไปใช้นุ่งเถิด ข้าวสุกของโยมที่มาใส่บาตรฉันก้อนเดียวนั้น มันมีค่ากว่าผ้านี้มากนัก พระอาจารย์หลี ธรรมทโร